禰豆子。
โอเคครับ กิจกรรมของอลิสก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ เป็นกิจกรรมแจก skin ฟรีนะครับ เอาล่ะ เข้ามากิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็เข้าไปที่หน้ากิจกรรมของดาบพิฆาตอสูรนะ เป็น skin ของอลิสเราก็กดรับไป อันนี้เขาก็จะให้เนื้อเรื่องมานะครับ เราก็อ่านไปนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณว่าในฤดูใบไม้ผลินะครับในคฤหาสน์ผีเสื้อ ซึ่งเธอนั้นก็มีหน้าที่ในการทำความสะอาดในคฤหาสน์แห่งนั้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าเราข้ามตรงนี้ไปนะครับ ก็จะเหลืออีก 3 ภารกิจให้เราได้ทำนะครับ ภารกิจแรกนะครับที่เราจะต้องทำก็คือไปเล่นโหมด 5v5 หรือว่าแรงค์นะครับ ก็ไปเล่นกันเลย และหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับ เราก็จะได้ชิ้นส่วนมานะ และภารกิจต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการมอบของขวัญให้เพื่อนนะ เพิ่มความสนิทอะไรแบบนี้แต่ก่อนอื่น เราลองมากดกันดีกว่านะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเล่นง่ายๆฮะ กดโยนไป คือมันต้องวน1รอบก่อนนะครับ มันถึงจะนับได้4ก็จะเดินไป4ครั้งก็ประมาณนั้น 4 มากสุดมันเท่าไหร่เนี่ย ผมได้อะไรไม่รู้มานะครับ กดอีก ได้อีก2โอเค อันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ แต่ว่าภารกิจพวกนี้เรายังไม่ได้ทำให้หมดเลยนะ ก็ต้องไปทำ โอเค ก็เป็นการมอบของให้เพื่อน ปกติผมไม่เคยมอบเลยนะ <laughs> ไม่เคยแบบสนใจเรื่องแบบนี้เลยนะฮะ ได้หรือเปล่า เราก็กดไป กดมั่วๆไปครับ อุ๊ย แต่ว่าอีกหลายวันนะกว่าจะได้เนี่ย skin อลิสเนี่ย วันเดียวมันคงไม่จบ เอาละเกือบครบละ อันสุดท้ายนี่ต้องออนไลน์สะสมเลยนะ 30 กว่านาที ตอนนี้เก็บไป 19 นาทีแล้ว เฮ้ย อย่าลืมว่าเราสุ่มแก้วน้ำมาได้ กดเปิดปุ๊บ โอ้โห ได้ตัวใหม่เช่า <laughs> โอเค แล้วก็เข้าไปหน้ากิจกรรมกันต่อนะครับ แล้วก็กดรับทั้งหมดเลยนะ นี่ฮะ ภารกิจนะ ทั้งหมดเข้ามาสุ่มต่อนะครับ ก็มากดโยน ได้อีก4ว่ะ กว่าจะ1รอบนี่ใช้ไปเยอะเลยนะ <laughs> ก็กดต่อไปครับ โอ้โห ได้2อุ้ย แต่ว่าต้องรอภารกิจ 30 นาที ภารกิจสุดท้ายนะ มาละ พอเราทำครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็เข้ามารับแล้วก็ไปกดสุ่ม ได้5ว่ะ พอดีเลยในกระจก ใช่ไหม <laughs> ดูดีก็น่าจะใช่แหละนะครับ ก็หมดแล้วนะครับ ภารกิจก็แค่นี้ skin นี้ก็ได้เข้ามาเลยนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนเขาเปิดตัวมาเนซึโกะก็น่าจะมาวันนี้นะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนบ่ายหรือว่าตอน 11 โมงนะครับ ก็รอติดตาม นี่ก็จะเป็น skin อลิสนะครับ
Em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tan tan tình tan tình tình tan tan tăng.
เดี๋ยวแวะมาพามาดูแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นนะ ก็เซิร์ฟนี้นะครับ บอกเลยว่ามีคนติดเม็ดเยอะเลยนะ คนไทยมีอยู่ในเซิร์ฟนี้ก็เยอะ อีกอย่างคือ skin ของไม่ใช่ skin สิ รูปโมเดลของอลิสนะครับ ที่มีอยู่ในเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ย จะคล้ายเป็นอนิเมะไปเลยนะ แถมเซิร์ฟนี้ก็ ยังมี skin ที่เรียกว่ายังไม่เข้าไทยด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรูปของอลิสนะครับบอกเลยว่าโคตรอนิเมะ ต่อไปก็จะเป็นหยานนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงญี่ปุ่นนะ
零細剣が俺を選んだのではない。俺が選んだんだ。
เสียงเหมือนทันจิโร่เลย แล้วก็จะมี skin ที่2 นะครับ
顔料に染まり、筆は線の山を。
skin นี้มีเอฟเฟกต์ด้วย โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูอลิสนะครับ ชุดอวกาศ ที่จริง skin นี้มันเข้าตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่เปิดตัว อุ๊ย น่ารักมากเลย นี่คืออลิสนะครับ <laughs> ในร่างอวกาศ เอฟเฟกต์ก็มีนะครับ โอ้โห มาคู่หูกับใครเนี่ย โคตรน่ารักเลย เซิร์ฟญี่ปุ่นนี่เสียงญี่ปุ่นแบบอลิสคือโคตร <laughs> มันยังไงไม่รู้นะ อุ๊ย โอ้โห ถ้าเปิดตัวมานี่ผมน่าจะเปย์อยู่ชอบ skill หนึ่งอลิสนะ คือชอบเล็งนะ ปกติก็เล่นอยู่ละ เล่นสนุกดี แต่เราต้องเล็งแม่นๆนะครับ skill หนึ่ง เอฟเฟกต์ เป็นเอฟเฟกต์อวกาศนะครับ เวลากด2นี่ฮะ โลขึ้นมาโคตรเท่เลย โอ้โห อวกาศหรือใต้ทะเลวะเนี่ย รู้สึกว่าจะ มีอะไรไม่รู้รอบตัว หยอด ตอนนี้ก็เห็นคนไทยเล่นเซิร์ฟนี้เยอะเหมือนกันนะ เป็นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ ไม่รู้เขาชอบเสียง หรือว่าเป็นเพราะแบบเซิร์ฟญี่ปุ่นมันเล่นแล้วสนุก เราจะไม่เล่นเป็นสายนี้ เราจะเล่นเป็นสายตี <laughs> แต่ก็ออกของ roam มาแล้วเพื่อน skill หนึ่งนี่มันเป็นรูปอะไรเนี่ย น่าจะเป็นรูปสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับ ยาน
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ulti ไป เดิน slow แล้วโคตรเท่เลย มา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 โอ้โห โอเค ได้ kill เฉย กดตี กูชอบ ulti มากเลย เออ โอ้โห ได้ kill อีกแล้ว
Enemy.
อุ้ยแต่ว่า detail ulti ดีเลย ดูฮะ เวลากดนี่ฝั่งตรงข้ามมาเดินนี่มันเหมือนจะ slow slow นะ
Quay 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 quay, sao mới gặp lần đầu mà đầu mình quay quay. Anh ơi anh à, anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy? Baby, baby, em nói từ đầu baby can you stay? Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con vậy. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui, sẽ suốt ngày luôn nói không ngừng để anh cười. Nếu em làm như thế trong em có hâm không? Điên điên lắm, đem ngay vô nhà thương, đem ngay vô nhà thương, đem ngay vô nhà anh để thương. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng. Giây phút em.